ขอนแก่น Let's go ถ้าจะมองหารถยนต์ไฟฟ้าล้ำๆ พร้อมบริการดูแลแบบครบวงจร โชว์รูม AION อารีมิตรขอนแก่น คือคำตอบ ศูนย์รวมรถยนต์ไฟฟ้าสุดทันสมัย และบริการใส่ใจทุกขั้นตอนโชว์รูมใหญ่ใจกลางขอนแก่น
โชว์
พร้อมประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี ดูแลลูกค้ามากกว่า หมื่น รายบริการ
บริ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครบวงจรทั้งทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ และศูนย์ซ่อมสีตัวแถมมีคาเฟ่สุดชิล
ถัง
มีขนมโฮมเมดและเก้าอี้นวดที่นี่คือจุดพักผ่อนทั้งสำหรับคนและรถ ไฮไลท์สุดฮอต เปิดตัวรถ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นใหม่ AION V ขนาดกลาง
ไอ
ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย ฟีเจอร์จัดเต็มปรับเอนหน้าได้
บอก
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอนหลังได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศา นั่งก็สบาย นอนก็ชิล ไฮไลท์สุดๆ
ไฮ
มีตู้เย็นติดรถที่เย็นได้ถึงลบสิบห้า องศาแคมปิ้งต้องถูกใจแน่นอน
สาย
รุ่นนี้ชาร์จเพียงครั้งเดียววิ่งยาวได้ถึง
รุ่น
หกร้อยสอง กิโลเมตร และชาร์จเร็วแค่ สิบห้า นาทีก็ไปต่อได้ถึง สามร้อย กิโลเมตร แถมเขายังมีสถานี Super Charge ตั้งอยู่ที่โรงแรมขอนแก่นโฮเทล ชาร์จเร็วใช้เวลาน้อยกว่า
ชา
สามสิบ นาที รองรับง่ายๆ ผ่านแอป AION ไม่หมด
ยัง
จองรถ AION ทุกรุ่น รับของแถมฟรี สอง ต่อ ร่มกันแดดพรีเมียมสุดเท่กล้องบันทึกเหตุการณ์
และ
เอช ดี สำหรับผู้ที่รับรถในเดือนธันวาคมนี้ทดลองขับวันนี้ลุ้นรับรางวัลพิเศษมาด่วน
ทด รีบ
สัมผัสประสบการณ์ อี วี ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูม AION อารีมิตรขอนแก่น